สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ก็สิพาขี่รถเลาะไปไฮ่ไปนายามมื้อเช้าเนาะ นี่ก็อยู่บ้านหนองบัวระเหว อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิครับ ผมก็ขี่รถเลาะออกไปประมาณ 6 โมงนะครับ ออกบ้าน 6 โมง ไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาจักหน่อยว่าข้าวมันทันขึ้นดีบ่นะครับ ก็พาเลาะไปเลาะๆ นี่ก็คือเส้นไปฝายหลวงปู่จื้อเนาะครับ ฝายหลวงปู่จื้อ นี่ทางขวามือก็ที่เป็นวัดใหญ่หนองบัวระเหวเนาะครับ ขี่พาพี่น้องขี่รถเลาะยามมื้อเช้าไปนาเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องยามมื้อเช้า อันนี้คืออยู่ในหนองบัวระเหวเนาะ อันนี้คือฮ้านบั้งไฟเด้อครับ บุญเดือน 6 ก็ที่จุดบั้งไฟอยู่นี่แหละพี่น้อง ของหนองบัวระเหวเนาะครับ เทศบาลเพิ่นจะจัดทุกปีนะครับ บุญเดือน 6 นี่คือสระวัดนะครับ สระเก่าสระแก่ที่เพิ่นเคยใส่น้ำใส่ท่าสมัยก่อนนะครับ ปลูกผักเต็มเลยเนี่ยสมัยก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้วิถีชีวิตเฮาก็เปลี่ยนไปเนาะครับ คนก็เริ่มบ่ได้มาปลูกผักอยู่นี่ อันนี้คือศาลเจ้าพ่อนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลวงไปเจ้าแม่อรพิมนะครับ นี่แหละบุญเดือน 6 ก็ที่จัดอยู่บริเวณนี้เลยครับพี่น้อง ทางเส้นนี้ก็สิออกไปบึงหนองบัวระเหวได้นะครับเนี่ย ออกไปบึงหนองบัวระเหว มื้อนี้ก็พาพี่น้องหาขี่รถเลาะเล่นไปเรื่อยๆครับ เลาะไปนำไฮ่นำนานี่แหละครับ ก็เห็นบรรยากาศดีก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายฝากพี่ฝากน้องนะครับ หาเทื่อผู้ใดไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯกรุงไทย หรือว่าไปเฮ็ดงานต่างประเทศ อยากเห็นภาพบรรยากาศบ้านๆแบบนี้นะครับ ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเป็นประจำทุกมื้อเลยนะครับ อาจจะลงคลิปทุกมื้อ เพราะว่าบางมื้ออาจจะบ่ได้ตัดต่อ บ่ได้ลงเสียงนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ มื้อนี้ก็มีเวลาได้ลงเสียง ก็อาจจะเอาคลิปมาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เพิ่นก็หว่านข้าวไปใหม่ๆนะครับ รอนี่เพิ่นหว่าน 79 เบิดเลยนะครับ ทุกเจ้าเลย เป็นข้าวพันธุ์ 79 เบิดเลยพี่น้องในละเวนะ แต่ส่วนมากก็ลง 79 ครับ เฮ็ดนาปังรอบแรกเนาะครับ ส่วนมากก็ที่หว่านหลังปีใหม่นะครับ แต่ว่าคนหว่านก่อนช่วงธันวาก็มีนะครับ หากบ่หลายปานใด แต่ว่าหลังปีใหม่ก็คนหว่านหลายครับ นี่บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ นี่คือนาอยู่หมู่ 6 นะครับเนี่ย เขตหมู่ 6 เนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนายามเช้า อันนี้เพิ่นหว่านช่วงเดือนธันวานะครับ ข้าวเพิ่นก็เริ่มขึ้นมาเลยกายข้อมือแล้วนะครับ แต่มันขึ้นช้าปีนี้ครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวยาวนานครับ หากบ่หนาวจัดปานใดครับ แต่ว่ามันหนาวหลายมื้อนะพี่น้อง หนาวโดนเนาะ ข้าวก็ขึ้นช้าแน่ แตกกอช้าแน่ ก็บ่ค่อยกินปุ๋ยเนาะครับ บางเจ้าเพิ่นก็จ่มอยู่ว่าข้าวปีนี้มันบ่ค่อยกินปุ๋ยนะครับ มันหนาวหลาย นี่ก็เลยขี่ไปนาผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องแบบนี้เลยครับ หาเที่ยผู้ใดคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ ท่งไร่ท่งนานะครับ บางเที่ยเพิ่นไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะครับ บ่ได้กลับบ้านหลายปีกะ ผมกะขอเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากเอาเด้อครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่ อันนี้คือบ้านหนองบัวระเหว อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งบ้านใด เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถ้ามีเวลาก็สิออกบ้านไปถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศของหนองบัวระเหวมาให้เบิ่งก่อนเนาะครับ ขอบคุณครับ